งานแต่งขอทาน เรี่ยไรเงินผูกข้อไม้ข้อมือ ออกสื่อยิ่งใหญ่ ถ่ายพรีเวดดิ้งเจ้าหญิงเจ้าชาย แต่เดินสายเรี่ยไรเงินมาแต่งงาน ไม่ต่างอะไรจากงานแต่งขอทานดีๆ นี่เอง แต่งงานทั้งที แต่ไม่ให้เกียรติ ไม่มีศักดิ์ศรี ไม่มีความหมายอะไร นอกจากคอนเทนต์เรี่ยไรเงินกลุ่มปิด แม่ใหญ่แปะบัญชีรับบริจาค เรี่ยไรเงินผูกแขน ชื่อบัญชี ผัวเด็กของแม่ใหญ่ และแม่ใหญ่เปิดร่วมกัน พร้อมกับกราบขอบคุณ มิตรสหายแฟนคลับ ที่โอนเงินมาผูกแขนแม่ใหญ่ จะแต่งงานทั้งที ยังต้องไปเปิดบัญชีมารับเงินบริจาค และจะจัดงานแต่งใหญ่ เลิศหรูอลังการไปทำไม สงสาร FC แม่ที่บ้านจัง นั่งกินข้าวคลุกเกลือ ลองเดินทางไปร่วมงานดูสิ ว่าสองคนนี้จะรู้จัก FC ที่โอนเงินไปผูกแขนไหม มันเหมือนเป็นการแต่งงานขอทาน เรี่ยไรเงินทุกบาทจาก FC เคยให้อะไร FC บ้าง เห็นแต่เก็บเงินอย่างเดียว แล้วจะไม่ให้คนเหยียดหยามได้ไง ดูการกระทำสิ แล้วมาว่าทำอะไรก็โดนด่า ทำแบบคนอื่นเขาทำสิ จะได้ไม่โดนด่า เขาด่า อาจเพราะไม่ได้อคติ แต่มันแปลกไง ขายอ้อทำงาน เป็นระบบออนไลน์ หลอกเงิน FC ประเพณีคนอีสาน เหมือนขอทานจริงๆ จะไปให้เขามาผูกแขน ผูกข้อไม้ข้อมือทำไม ในเมื่ออยากแต่งงานอยู่แล้ว ทำไมต้องเปิดเลขบัญชีมา อยากแต่งงานก็แต่งไปสิ ติ่งนางก็ขยันโอนกันนะ มิติใหม่มาก เคยเห็นแต่แฟนคลับส่งของขวัญเป็นชิ้นๆ มาให้เอง โดยศิลปินดาราไม่ต้องร้องขอ เคยเห็นแต่เขาลงการ์ดเชิญ และคนที่รักไปร่วมงาน แล้วบอกสถานที่จัดงาน อันนี้คืออะไรงงมาก แล้วก็ถามหาเงินผูกแขนอีก คนดังจริงๆ ก่อน FC จะบริจาคให้ ดูสถานะครอบครัวตัวเองก่อน การเป็นอยู่ของตัวเอง มีบ้านหลังใหญ่ให้ซุกหัวนอน มีรถหรูๆขับเหมือนเขาหรือยัง อย่าหลับหูหลับตาบริจาค จนลืมพ่อแม่ตัวเอง งานก็ไม่ค่อยมี อาศัยหาเงินจากแบบนี้ คนเคยได้ มันเลยเคยตัว ไปกินข้าวนอกบ้าน ไปกิจกรรมลูก ร้องเพลงในตู้คอนเทนเนอร์ กลุ่มปิดมีทุกวัน ไม่เคยได้จ่ายเอง ขายไร่ขายนามาผูกแขนสิ พวกติ่งทั้งหลาย การจัดงานแต่งคือการเชิญ เชิญเพื่อน เชิญญาติ เชิญแขกมาร่วมเป็นสักขีพยาน และการฉลองแต่งงาน จะใส่ซองเท่าไหร่ ก็แล้วแต่น้ำใจ เขามีแต่เด็กขอผู้ใหญ่ หรือคนตัวเกาะมาขอเด็ก เรี่ยไรค่าสินสอดค่าจัดงาน แบบนี้ไม่ควรอย่างมาก เอาจริงๆ นะ มิจฉาชีพตัวตึงเลยล่ะ หลอกแม่ยก ใครหลงกลใครชอบ ก็โอนนะโยม ทำบุญทำทานกันไป เอาเงินไปซื้อไก่ปิ้งให้หมาจรกินได้บุญกว่านะแบบนี้ ถึงจะเป็นโพสต์ มันก็ไม่ควรโพสต์ออกมา ใส่เลขบัญชีมาด้วย จริงๆ ไม่แต่งก็ได้นะ อยู่กันจนได้รีแพร์แล้ว แต่ความอยากเอาชนะก็เลยต้องแต่ง เพราะอยู่กับผัวเก่ามันไม่ได้แต่ง อยู่กับผัวใหม่ต้องเอาเงินแต่งเอง พูดแต่เรื่องเงิน มองในส่วนฉัน ฉันคิดว่าสองคนผัวเมียหิวเงินนะ งานแต่งแทนที่จะให้คนร่วมยินดี เกิดมาเพิ่งเคยเห็นบริจาคแบบนี้ แต่งานดำ เออ เจริญจริงๆ ลูกเต้าก็มีตั้งเยอะ ก่อนโอนให้ใคร คิดดูด้วยนะติ่งทั้งหลาย ชีวิตลูกเต้าเล่าหลาน ครอบครัวตัวเอง อยู่ดีกินดีหรือยัง ที่ข้างบ้านมีงานแต่ง เขาก็ให้สแกนหน้างาน งานสมัยนี้สมัยใหม่ ตามให้ทัน คนกันเองเขาก็หยอกเย้ากันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าถึงขั้นปักเลขบัญชีขนาดนี้ มันเรี่ยไรเงินจากงานแต่งแล้วล่ะ ส่วนตัวคิดว่า น่าสมเพช แต่ก็ช่างเถอะ FC คงอยากผูกแขน ออกการ์ดเชิญแต่งงานทางออนไลน์ทันสมัยดี ใครชื่นก็ใส่ซอง หากินง่าย สักพัก ตั้งท้อง เปิดโอนรับบริจาครับขวัญ เพราะนางกำลังเตรียมเปิดอู่มัดใจผัวเด็ก จะทำอะไรก็จะเรี่ยไรเงินโชว์ อันนี้น่าเกลียดจริง เพิ่งเคยเจอ แต่งทั้งที เจ็ด FC มากินฟรียังได้เลย อันนี้ขอเงินเขาชาม สภาพหมอลำดัง นึกว่าไปจัดแต่งที่โรงแรมหรู ที่ไหนได้ ไปช้าที่ อบต. แต่งชุดที่เช่ามาหรูหราหมาเห่า ยิ่งกว่าเจ้าหญิง ทำบุญถวายน้ำให้วัด ให้พระสงฆ์ อย่างจะดีกว่า เกิดมาเพิ่งเคยได้ยิน ผูกแขนออนไลน์ ผูกข้อไม้ข้อมืองานแต่ง ต้องไปเปิดบัญชีคู่ แล้วเอามาแปะเรี่ยไรเงิน งานแต่ง งานรับปริญญา ขึ้นบ้านใหม่ วันเกิด ทำไมชอบเอาเลขบัญชีแปะ แล้วโพสต์ ดูน่าเกลียด ไม่เหมาะสม ขอเงินผูกแขนคนอื่นแบบนี้ก็ได้เหรอ รวยจริงมีจริง แต่งกันสินสอดเยอะขนาดนั้น เขาไม่คิดเรื่องเงินผูกแขนกันหรอก อันนี้ตลกมาก เพิ่งเคยเห็นงานนี้งานแรก อยู่ด้วยกันขนาดนั้นแล้ว ไม่งั้นไม่งี้นะ ถ้าโพสต์แบบนี้ ขอแบบนี้ ไม่เคยเห็น ดาราอินฟลูหรืออะไรแต่งงาน ไม่เคยเห็นใครเขาทำ แท็กขอเงินผูกข้อไม้ข้อมือหน้าเฟซ มันดูแปลกๆ ถ้าให้ก็ทักหากันหลังบ้านก็ได้นี่ ถ้าอยากขอเขาจริงๆ ก็ขอในกลุ่มปิดนั่นแหละ มา เอามาให้เลยติง อยากเปย์นักไม่ใช่หรอ นางรอให้เปย์อยู่แล้วนะ ประเพณีอะไรก็ว่ากันไปตามประเพณี แต่ถ้ามาปักออกสื่อแบบนี้ มันไม่สมควร มันไม่เหมาะสม มีเงินอย่างเดียวไม่พอต้องโง่ด้วย เงินในกระเป๋าตัวเอง ถึงเขาร้องขอ ไม่ให้ก็ได้ แต่ถ้าชื่นชอบรักกัน ก็ให้ให้ไปเถอะ ให้ด้วยความรักชื่นชม เงินจะได้ไปอยู่กับนางเยอะๆ นางก็จะเก็บไว้ให้ผัวเด็กนั่นแหละ ติ่งก็โอนไว โอนไปเลย